You ask, I answer.
Oh yeah.
ถามมาก็ตอบไป
โอเค อันนี้คือเป็นเรื่องของ staring staring into the night ไม่ใช่ star นะ staring into the night staring into the night คำว่า stare stare คำว่า stare เฉยๆก็คือว่า เห็นไหม stare เฉยๆก็คือว่า การจ้องมอง จ้องมอง คือ staring ก็คือการจ้องมองเข้าไปที่ คือจ้องมองไปสู่ในความมืดนะฮะ staring into the night คือจ้องมองเข้าไปสู่ในความมืด all alone but that's alright all alone คือแบบทั้งหมดเนี่ยฉันก็ก็อยู่คนเดียวอ่ะ อยู่คนเดียวแบบเหงาๆแบบคนเดียวโดดเดี่ยว but that's alright แต่ว่ามันก็โอเคนะ มันก็ alright นะ มันก็โอเคนะ Is the feeling deep มันก็คือเหมือนกับว่าตกอยู่ในแบบภวังค์หรือสักอย่าง อาจจะแบบ fell fell จริงมันน่าจะเป็น feeling มากกว่า มันอาจจะเหมือนกับคือมันมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าแบบตกหรือว่ารู้สึกแบบลึกๆข้างในอ่ะ I don't like เป็นสิ่งที่ฉันไม่ค่อยชอบ คือจ้องมองไปในความมืดแล้วก็ก็ฉันอยู่คนเดียว แต่มันก็โอเคนะ แต่ความรู้สึกลึกข้างในอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบไม่ชอบนะ อะไรอย่างนี้ อ่า เห็นไหมมีคนสงสัยแล้วโซนี่คือใคร อ่ะโอเค นั่นคือในเรื่องของ เดี๋ยวแป๊บนึง ในเรื่องของ staring into the night โอเคปะ staring into the night โอเคเนาะ stare ก็คือการจ้องมองนั่นเองนะครับ ที่มันวางอยู่ในห้องนอนเรานั่นเอง เอ๊ะวันนี้มาแปลกนะเนี่ย โอเค งั้นปิดช่วงนี้ก่อนก็แล้วกัน You ask I answer.
You ask, I answer.
Oh yeah.
ถามมาก็ตอบไป